สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวเทน่านะครับ เทน่าสี่เกียร์สองจังหวะนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ รถเดิมๆเครื่องดีภาษีหกเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับ รถ รถ รถบ้านๆเดิมๆ รีวิวตามสภาพ ขายตามสภาพนะครับ เอกสารครบโอนได้เลยนะครับโดยรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับใครหาสองจังหวะไว้ใช้งานราคาเบาๆก็ติดต่อสอบถามได้คุยได้นะครับ เป็นรถบ้านรถเดิมๆทุกอนูนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นระบบสี่เกียร์นะครับ เป็นเกียร์สี่เกียร์เหมือนเหมือนกับเวียบเราล่ะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เดินหน้า รถจอดนิ่งเหยียบข้างหน้าก็จะเป็นเกียร์ว่างเหมือนกับเวฟเรานะครับ ระบบปฏิบัติการก็เหมือนกัน ใช้งานก็เหมือนกัน มีสี่เกียร์สี่เกียร์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับเป็นรถเดิมๆเครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องแห้งๆ ดิสเบรกหน้าหลังหลังดำล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมซี่ลวดเดิมนะครับ วงล้อแท้ติดรถ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะนะครับ รถสวยรถดีรถเดิมนะครับ สามจุดไม่เชื่อมนะครับ ท่อเดิม แท้ติดรถนะครับ ล้อหลังดัมเบรก วงล้อเดิมซี่ลวดเดิมนะครับ บังโซ่บังสเตอร์ครบนะครับ ไม่มีที่ออกที่เชื่อมนะครับ ไม่เคยติดพ่วงนะครับ เลขคอเลขเครื่องตรงนะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับ สามารถว่าต่อใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องจดใหม่นะครับ ต่อก็ไม่กี่บาทนะครับต่อภาษีใช้งานได้เลยนะครับชุดสีก็ตามที่เห็นก็ไม่มีแตกหักนะครับ สัญลักษณ์ก็ ล่องหายไปตามกาลเวลานะครับ เข็มไม้ไม่หักเข็มน้ำมันไม่หักนะครับ ปลายแฮนด์เดิมแฮนด์เดิมอยู่ครบนะครับ กระจกเดิมนะครับ สองทีก็เติมแยกต่างหากนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆก็อยู่ครบนะครับ สัญลักษณ์ก็อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ รถ ผมไม่ได้รื้อดูนะครับไม่รู้ว่ามีแบตหรือไม่มีแบตนะครับ รถสองจังหวะถ้าจอดนานๆมันก็จะมีควันนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆไม่มีคอกมีแคกเลยนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจหารถบ้านๆราคาเบาๆไว้ใช้งานก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ไฟหน้าออกปกตินะครับ ตัวนี้เปิดปิดไฟได้อยู่นะ เปิดปิดไฟได้ปกตินะครับไฟต่ำไฟสูงได้นะครับ ไฟท้ายก็มีนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดี เครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจ รถเทน่า นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับเทน่าคันนี้ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับเป็นรถบ้านๆสวยๆเดิมๆดีๆภาษีหกเจ็ด เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆสตาร์ทง่ายๆ เดิมๆทุกอนูนะครับชุดสีแท้ติดรถนะครับ สตาร์ทง่ายครับ ทีเดียวทีเดียวเลยนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถสตาร์ทง่ายนะครับ ไม่ไม่ต้องลิงก์ก็ได้มั้งครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ ใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับ แล้วก็มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ พี่น้องสนใจคันไหนก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สำหรับ เทน่าคันนี้ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับ วันนี้ก็เลย เอามารีให้รีวิวให้ให้ชมสองคันนะครับ เทน่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หนึ่งคัน แล้วก็เวฟ ร้อยท้ายมนตัวทนตัวประหยัดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งคันนะครับ สำหรับเทน่าเอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีหกเจ็ด เรียบร้อยท้ายมนก็เอกสารครบเช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ เป็นเรียบร้อยตัวทนตัวประหยัดนะครับ เครื่องแห้งๆสวยๆเดิมๆดีๆนะครับ ใครหาใช้งานติดพ่วงต่อพ่วงหรือว่าขี่ไปไร่ไปนา ก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ เครื่อง แห้งๆสวยๆเลยนะครับ เครื่องดีไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับ เอกสารครบโอนได้เลยนะครับ สามจุดไม่เชื่อมเครื่องเดิมกรองเดิมคาบูเดิมนะครับ เบาะเบาะก็ล็อกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เครื่องดีแท้ๆพี่น้อง เครื่องดีดีเงียบเงียบนิ่มนิ่ม บ่ลื่นบ่หอนบ่ควันนะครับ พี่น้องผู้ใดสิหาไปใช้งานติดพ่วงไปไร่ไปนาไปฮั้วไปสวน ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มื้อนี้มื้อนี้มาขายราคาพิเศษนำกันนะครับ <laughs> คือ อ่าคันคันนี้ก็ขาย แปดพันห้าร้อย นะครับเทนา ไอเวฟก็เลยเอา แปดพันห้าร้อย คือกันนะครับเวฟกะมือมือนั้นลง แปดพันเก้าร้อย นะครับมื้อนี้ขอขายที่ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับเพราะว่าให้มันได้ แปดพันห้าร้อย นำกันนะครับ เวฟกับ แปดพันห้าร้อย เทหน้ากับ แปดพันห้าร้อย นะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เครื่องดีดีบ่คอกบ่แคกบ่ลื่นบ่หอนบ่ควัน นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เรียบร้อยถ่ายม่นตัวทนตัวประหยัดราคา แปดพันห้าร้อย เทหน้า เดิมๆดีๆสวยๆงามๆเครื่องบ่เคยแกะราคา แปดพันห้าร้อย คือกันนะครับ พี่น้องผู้ใดมักสองจังหวะ ก็เอาเทหน้าผู้ใดมักสี่จังหวะ ก็เอาเวฟนะครับเอกสารเหลี่ยมชุดโอนครบทั้งสองคันนะครับพี่น้อง รถบ้านๆเดิมๆนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ ไก่ไก่ส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีบริการซื้อ บริการขาย บริการแลกบริการเทิร์นได้หมดนะครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆทั้งสองคันเลยนะครับเครื่องแจ๋วทั้งสองคันนะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ มักเวฟหรือมักเทน่าก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ รถสองคันแต่ว่าราคาเดียวกันคือ แปดพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตนิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้หรือว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมมารีวิว เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ นะครับ กะปิดให้พี่น้องทาง ทางกาญจนบุรีนะครับก็ขอบคุณพี่น้องผู้โชคดีทางกาญจนบุรีนะครับ ที่ ว่างใจใส่บริการช่องช่างปัญญาพาทำหรือว่าร้านช่างปัญญาพาทำนะครับก็ดีใจนำนะครับ ผู้โชคดีทางกาญจนบุรี ได้รถบ้านๆสวยๆเดิมๆดีๆเงียบๆนิ่มๆไปใส่งานนะครับ ก็ขอบขอบคุณมากหลายนะครับ ส่วนมื้อนี้มารีวิวเทน่านี่ก็รอผู้โชค <laughs> รอผู้โชคดีอยู่นะครับ ผู้โชคดีอ่าท่านใดจะเป็นท่านต่อไปก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับผม ซื้อรถขายรถซื้อของขายของมันก็อยู่กับวาสนาของคนนำเด้ครับพี่น้องคนบางคนนี่ขอเลขบัญชีไปบักโดนก็บ่โอนนะครับ คือ <laughs> บุญบุญบ่พอวาสนาเฮาบ่บ่สมพงษ์กันจังซี่นะบางบางคนก็ย้านแต่เฮาตั๋วเด้ บางคนก็ย้านแต่เฮาตั๋วเฮาต้มย้านแต่เฮาหลอกอีหยังประมาณนี้ล่ะครับ <laughs> ก็ขอเลขบัญชีไปเพิ่นก็บ่โอนจักเทื่อนะครับ การซื้อรถขายรถในช่องของผมนะครับ พี่น้อง คือพี่น้องเบิ่งรถให้ดีแล้วก็สนอ่าขัดข้องใจหรือว่าอ่า อันบ่บ่เข้าใจหม้องไหนบ่เข้าใจอันใดก็ถามได้คุยได้นะครับผม บ่บ่แม่นว่าพี่น้อง ตกลงว่าเอาแล้วจังซี่นะครับ เอาแล้ว ตัดสินใจว่าเอาแล้ว ผมก็ส่งไปฮอดแล้วจังซี่เราว่าบ่เอาจังซี่มันมันบ่ได้เด้ครับบ่บ่แม่นบางคนว่าอ่าตัดสินใจเอาแล้ว ผมส่งรถไปฮอดนี่แบบว่าเฮาส่งรถมันมีค่าใช้จ่ายนะครับ พี่น้องส่งรถไปฮอดแล้วผัดสิว่าบ่เอาจังซี่นะครับ เบิ่งรถแล้วบ่เอาบ่ผ่านจังซี่ใส่เล่ห์เหลี่ยมมารยาเว้าจังซั่นจังซี่นะครับก็จังซี่บ่ได้นะครับ เพราะว่า อันเฮาเฮาตกลงว่าจะเอาแล้วจังซี่ไปฮอดเฮาก็ต้องเอาเด้ครับบ่แม่นว่าไปเบิ่งรถแล้วบ่เอาจังซี่แบบว่ามันก็เสียเสียความรู้สึกของผู้ส่งแล้วก็เสียเวลาแล้วก็เสียค่าขนส่งนำนะครับจังว่าผมอยากให้พี่น้องเบิ่งคักๆเบิ่งดีๆซะก่อนจังซี่นะครับบ่เข้าใจอันใดหรือว่าอ่า บ่บ่บ่ฮู้บ่แจ่มแจ้งหม้องใดก็ถามกันได้เลยจังซี่นะครับ พี่น้องเอา <laughs> เข้าใจกันตามนี้นะครับ พี่น้องเนาะ รถสองคันนี้ราคาเดียวกันนะครับ เอกสารชุดโอนครบทั้งสองคันนะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับไกลๆส่งได้ทั่วไทย มีบริการซื้อขายแลกเทริ์นแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขออำลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มือไม้วันหนาแจ็คสีห้ารถบานๆสวยๆเดิมๆดีๆงามๆตามอัตภาพตามอัธยาศัยมาให้พี่ให้น้องชมในมือต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ทุกๆแรงใจทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆรูปหัวใจนะครับแต่ก็ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือ ผู้ที่อุดหนุนทางช่องนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ไว้วางใจใส่บริการนะครับแล้วก็ และผู้ที่กดติดตามมาอยู่นำกันมาทุกทุกท่านนะครับก็ขอบุญขอบคุณสุผู้สุคนนะครับสำหรับมือนี้ก็สิขออำลาไปเท่านี้นะครับ มือใหม่วันหน้าจังสิหวนมากคือเก่าสำหรับมือนี้ก็สำบายดีสำบายดี อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ